นักสิทธิเตือนสติสังคม กรณีคลอดลูกที่ปั๊ม สังคมมุสลิมต้องยอมรับความจริง ช่วยกันแก้ปัญหา อย่าไปประณามเด็ก สอดคล้องข่าวปี 61 ปมจับที่ทำแท้งเถื่อน อำเภอยี่งอ หมออิรฟาน เผยเรื่องดังกล่าวเป็นปัญหาที่ถูกปกปิดมานาน และต้องร่วมมือกันแก้ไข จากกรณีข่าว เด็กหญิงมุสลิมจังหวัดนราธิวาสคลอดลูกและทิ้งที่ปั๊มระหว่างไปทัศนศึกษา ซึ่งกระแสสังคมส่วนมาก พุ่งเป้าวิจารณ์ในทางไม่ดีไปที่ตัวของเด็กนักเรียน นางสาวอัญชนา หีมะมินะ อดีตอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจังหวัดชายแดนใต้ และประธานกลุ่มด้วยใจ ในฐานะที่ทำงานด้านสิทธิ ได้ออกมาโพสต์เตือนสติสังคม ถึงเวลาที่เราต้องหยุดการประณามเด็กได้แล้ว เลิกมองว่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมมุสลิม แต่เรามาสร้างสังคมใหม่ที่จะเติบโตดูแลไปด้วยกัน ไม่ใช่หน้าที่โรงเรียน พ่อแม่ชุมชน เด็ก แต่เป็นหน้าที่ของทุกคน กรณีแรก เด็กมีสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เราต้องไปดูว่าเด็กยินยอมมีสัมพันธ์หรือไม่ยินยอม เด็กถูกข่มขืนหรือหลอกลวงหรือไม่ แต่ที่เห็นได้ชัดคือเด็กไม่มีความรู้เรื่องเพศ การป้องกัน การมีบุตร และเด็กไม่พร้อมทั้งกายและใจในการเลี้ยงดูเด็กที่คลอดมา การจัดการคือจัดหาผู้ปกครองที่เหมาะสมให้เด็กที่เพิ่งคลอด หากเป็นครอบครัวของเด็กหญิงที่คลอดมาจะต้องรับประกันว่าจะไม่ทำให้เด็กคนนี้ถูกตีตราจากชุมชนและครอบครัว เพราะแม่เด็กยังไม่มีความพร้อมในการดูแลเด็ก ในระยะยาวเด็กต้องได้รับการพูดคุยทำความเข้าใจถึงสถานการณ์นี้ด้วย กรณีที่ 2 คือสภาพจิตใจเด็กหญิงที่เป็นแม่ การจัดการคือการดูแลสภาพจิตใจเด็กหญิงผู้เป็นแม่ ด้วยการทำความเข้าใจกับเด็กครอบครัวเพื่อน และโรงเรียนพอทุกคนคงช็อก คงเพิ่งรู้เรื่อง การสื่อสารกับเด็กและคนรอบข้างจึงสำคัญ และการคุยกันเพื่อวางแผนอนาคตให้กับเด็กต่อไป เราอยากให้เด็กได้เรียนหนังสือต่อไป และมีผู้ปกครองที่เข้าใจและคอยอยู่เคียงข้างสนับสนุนเขา ชุมชน แน่นอนว่าสังคมมุสลิมไม่ยอมรับเรื่องนี้ และวิธีแก้คือการหาคนแต่งงานให้เด็ก ซึ่งอาจจะกลายเป็นการซ้ำเติม และผลักเด็กให้เข้าสู่การแต่งงานซ้ำ การมีลูกเพิ่มอีก ภาวะยากจน เราจึงอยากเห็นการแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยกัน หาทางออกที่เราต้องคำนึงถึงเด็กเป็นสำคัญ และวางแผนในการป้องกันสังคมระยะยาว การทำความเข้าใจเรื่องเพศในสถานศึกษา การให้ความรู้ครอบครัว ชุมชนในการดูแลเด็กให้แข็งแกร่งป้องกันการละเมิดสิทธิทางร่างกาย สอดคล้องกับข่าวเมื่อปี 2561 กรณีเจ้าหน้าที่บุกจับที่ทำแท้งเถื่อนในอำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งทำมากว่า 30 ปี นายแพทย์อีรฟาน หะยีอีแต่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรงปีนัง เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวเป็นปัญหาที่ถูกปกปิดมานาน เช่นการมีสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน การเที่ยวเตร่ของวัยรุ่นชายหญิง มีแฟนระหว่างเรียนเป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ตนมองว่าเกิดจากหลายปัจจัย ทั้งสื่อโลกออนไลน์ที่กว้างขวางมากขึ้น เข้าถึงสิ่งลามกง่ายขึ้น หนุ่มสาวจีบกันผ่านสื่อออนไลน์มากขึ้น จึงนำไปสู่การมีแฟนและมีสัมพันธ์กันจนท้อง ต่อเมื่อหมดสิ้นหนทางจึงไปทำแท้ง ส่วนหนึ่งก็เห็นใจผู้ปกครองที่จะรู้สึกอับอาย จึงไม่กล้าเปิดเผยหรือบอกเล่าปัญหาให้ใครฟัง แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องหาทางแก้ไข และป้องกันฉะนั้น เรื่องนี้ต้องทำอย่างจริงจัง หลายส่วนต้องร่วมมือกันทั้งครอบครัว สถานบันการศึกษา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เรียบเรียงโดยขุนคมคำ สำนักข่าวไว้ชัยแนน